สวัสดีครับผู้ชมชาวช่องเกอะกรังทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับฟังอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ย
Yes.
เราก็มาอยู่กันในเกม Veiled Expert เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมารีวิวให้ครบทุกตัวละครนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากการรีวิวตัวละครผู้หญิงอย่างซอยชาและก็ลิลลี่โรสนะครับมาเป็นแจ็คนะครับหนุ่มอเมริกานะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็แบบได้แบบไปทดสอบลองเล่นแจ็คมานะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครหนึ่งที่น่ารีวิวนะครับสำหรับผู้เล่นที่เล่นคนเดียวนะครับผมซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมาพร้อมกับ skill สาม skill นะครับโดย skill signature ครับก็คือ skill Spin Pistol นะครับผมนั่นก็คือเราสามารถเปลี่ยนปืนพกธรรมดาของเราเนี่ยกลายเป็นปืนพกแบบเก็บเสียงเท่ๆแบบนี้ได้นะครับแบบที่เขาถือนะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีข้อหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องซื้อปืนพกในราวแรกนะครับแล้วเราก็จะมีเงินไปเล่นในราวต่อไปได้นะครับผมอ่าต่อมา skill ที่สองครับคือ Pistol Enthusiast นะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยเมื่อเราเริ่มเอ่อตาแรกนะครับด้วยปืนเอ่อ พี บี Pistol นะครับหรือว่าปืนเก็บเสียงนะครับผมเราก็สามารถ stun ศัตรูได้นะครับผมแต่ว่าเอ่อผมยังไม่สามารถรู้ได้ว่ามัน stun ศัตรูได้ยังไงนะครับอันนี้คือยังไม่แน่ใจในส่วนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีรายละเอียดบอกชัดเจนนะครับผมอ่ะต่อมา skill ที่สามครับก็คือ skill Lone Wolf ครับหรือหมาป่าเดียวดายนะครับผม skill นี้เนี่ยดีมากๆนะครับคือเมื่อแจ็คเนี่ยเหลือรอดคนเดียวภายในทีมหรือว่าเพื่อนร่วมทีมตายทั้งหมดเนี่ยแจ็คนะครับจะได้รับเกราะมานะครับผมและแจ็คนะครับจะรู้ตำแหน่งของศัตรูเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาทีนะครับและยังไม่พอแค่นั้นนะครับและแจ็คนะครับจะ recovery เลือดด้วยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยถ้าเขาเหลือเป็นคนสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงอาจจะมีการแบบเก็บหมดตี้ได้นะครับผมแล้วก็ช่วยทีมได้นะครับผมซึ่งตัวละครนี้สำคัญมากๆนะครับในการไปโซโล่นะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันในเกมนะครับ โอเคครับผม
The target's location has been exposed.
เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมนะ ครับกับ mission Sandstorm นะผมมาฮะซึ่งผมบอกเลยว่าด่านเนี้ยมันเกื้อหนุนผมนิดนึงนะครับผมคือด่านเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคกับตัวละครของตะแก่ดิมิทรีนะครับผมแต่ว่าในตัวละครของแจ็คเนี่ยผมรู้สึกว่าด่านเนี้ยมีประโยชน์เพราะว่าเมื่อฝุ่นพายุมันมานะครับผมถ้าตัวละครแจ็คเหลือคนสุดท้ายเนี่ยแล้วพายุมันมาพอดีเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คลิกมากๆนะครับผมก็คือคุณจะสามารถเห็นตัวละครเขาได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมเออมาซึ่งมาปุ๊บนะครับผมก็ถือไว้แล้วนะครับ
Complete the mission before the sandstorm.
พี บี Pistol นะครับผมผมก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปืนพกเหมือนคนอื่นเขานะครับเราก็ซื้อแม็กอย่างเดียวนะครับผม
Time for a
เดี๋ยวนะ
Here's a secondary weapon.
เดี๋ยวนะเพื่อนเล่นแจ็คแต่เพื่อนทิ้งปืนอ่ะนะเพื่อน
This way. Let's go.
นี่นะปืนของมันเขาก็จะเก็บเสียงแบบ นี้ครับโป๊ะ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 โหแต่ความดีด
There's an enemy here.
คือมันดีดจริงนะ คือมันอาจจะต้องมีแม็กนะครับ นี่ อ่า เราเขาเข้า แต่ว่าตอนนี้คือเขายังไม่มีท้ายปืนนะ ถ้าเกิดเขามีท้ายปืนอ่ะ ผมว่ามันจะยิงเร็วขึ้น อ่า โอเคมาปุ๊บเราก็ ไปด้านขวาเลยครับ เราขอไปกันด้านขวาอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ ไม่มีใครมาเลย
Shh, I found an enemy. There's an enemy here.
เรียบร้อยครับหนึ่งศพ
Target is down.
เฮ้ยฝั่งนู้นเต็มเลย
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
Found the target. Found the target.
เราต้องไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ย แม็กหมด แม็กหมด
Target found.
โอเค คือปืนดีนะพกเอาไว้เฮ้ย
For sure.
ช่วยด้วยจ้า เกือบ ตาย
Your vitals are getting worse. Use a recovery item now. The seed has been planted.
เฮ้ยไม่ตาย
Go and defuse it.
โอ้โห แม็กหมด เอ้า
Finish him off.
ผมโดนแม็กหมดเออ ช่วยด้วยเพื่อน แต่แม็กฉันหมด เวรกรรมแล้ว แล้วผมทำไงวะ เออ ต้องไปดูฮะ ว่าเขาจะมีแม็กหรือเปล่า
There's an enemy here.
ไม่มีแม็กอีก
I can't let you live. Sorry.
โอ้ไม่มีแม็ก
Found an enemy.
คือผมทำอะไรไม่ได้ แม็กไม่มี
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
โอ้ เออ แบบนั้นแหละ เอ
Do not underestimate me.
อ ไม่ทันแล้วนะครับผมเก้าวิหมดละ ระเบิดตู้มโกคัน ซื้อแม็กมาไม่พออ่ะ คือปืนพกมันไอ้เนี่ย
Let's say the first one was a practice round.
ใช้แม็กเยอะ
Get better.
พลาดพลาดพลาดอันนี้ผมพลาดเองเลย แต่ถือว่าตัวละครเนี้ย ผมบอกเลยว่าปืนพกเขาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ไวด้วย
Yes.
ถ้าผมยิงโดนนะ แต่เมื่อกี้มีแบบว้าวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็โอเค ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ราวนี้ครับผมโอเค ไม่เป็นไร เราแก้ตัวใหม่ฮะ เราเป็นฝ่าย defense ถ้าเราเสียก่อน เราก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับผม อ่ะ ผมบอกไว้อย่างนี้ดีกว่า ขอ เอส วี ดี นะครับผม ผมจะเล่น เอส วี ดี นะครับ คู่กับ เอ่อ ปืน ของ เอ่อ ทางด้าน พี บี Pistol นะครับผม ซึ่งผมเล่นสอง อันนี้เป็นหลักนะครับผม
Armory level one.
ในการเล่นของตัวละครแจ็คนะครับผม เพราะว่าคือเราไม่ต้องใช้ปืนกลก็ได้นะครับสำหรับตัวละคร
Equipment level one.
แจ็คเพราะว่าเขามีปืนเก็บเสียงแล้วค่อนข้างมันดีนะครับ
Tactics level one.
เวลา stealth อ่ะ คือจะไม่ได้ใช้ปืนกลไปการ stealth อยู่แล้วนะครับ ผมเลยจะ เอา เอส วี ดี เนี่ยไว้สำหรับส่องไกลอย่างเดียว แล้วเราก็เอาปืนพกนะครับ stealth รัวๆนะครับผม โอเค
I found an enemy.
ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะเริ่มวิ่งขวานะครับ เราจะวิ่งขวาไปดูเหมือนเดิม ถ้าเราเช็คแล้วมันไม่มีเราจะวิ่งวนซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งพยายามวิ่งรอบฐานเขาก่อนนะครับ ผมเมื่อกี้คือแบบพลาดมากนะครับผมคือไปตัดเข้าตรงกลางเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เหมือนเขายังไม่วิ่งมานะครับ
Here, an enemy is approaching. There's an enemy here.
Watch out. Huge sandstorm is incoming.
Here, an enemy is approaching. Do you mind? Wasn't that neat?
เรียบร้อย หนึ่งศพ
Enemy here!
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
แค่
You guys are not doing so well. Gotta watch out.
เดี๋ยวเราต้องไปเอาเลือดก่อนนะครับเผื่อเขามีแบนเดจ โอเค
Target eliminated.
ปึ๊บ
Not yet.
ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดที่สวยมีเกาะ
The seed has been planted. Go and
แทนอีกแล้ว
Found an enemy.
defuse it.
I can't give up now.
Found the target. Count enemy here. For sure.
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon.
เฮ้ยไม่ตาย
I see an enemy.
Hurry up.
No match
It's time to replace your armor plate.
me.
เหลือสิบวิแล้วต้องกู้แล้ว
Secure the area for me.
โอเคทัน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 โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ยโอเคถือว่าสวยมากครับผมตอนนี้ผมคิวไปสี่แล้วนะครับผม assist ไปอีกสองนะครับ damage ไปเจ็ดร้อยนะครับมากที่สุดใน map นะครับตอนนี้ถือว่ามาดีครับมาดีครับได้ เอ็ม วี พี ลาวนะฮะมามาเอาหน่อยเอาหน่อยอ่าตัวละครนี้ผมรู้สึกว่าผมถนัดนะคือผมมาเป็นคนที่ชอบเล่นบูนะครับพอผมไปเล่นตัวละครอย่างเช่นดิมิทีนะครับผม
Armory level two.
เอ่ อหรือว่า ตัว snipe ต่างๆนะครับผมผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
Equipment level two. Tactics level two.
อ่าซึ่งรอบนี้นะครับผมจะขออนุญาตซื้อ ปืนกลนะครับไป
Armory level three.
This way.
คู่คู่นะ ครับผมเพราะว่าแล้วผมก็จะซื้ออ่าเป็น
Let's go.
equipment อันนี้ครับรัวๆนะครับผม
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
ซึ่งตอนนี้ระเบิดอยู่ กับเพื่อนคนนี้นะฮะ ซึ่งเราอาจจะต้องไปกับเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนบุกไปฝั่งนู้น เอ่อ
Enemy sighted.
ตอนนี้เพื่อนฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นไงบ้างเนาะ
Found the target. Target is down.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
เฮ้ยตกใจหมด
One of us is down. We here. An enemy is approaching. Ugh, I'm down. Do not underestimate me. Secure the area for me.
The seed has been planted. Secure the area.
ไม่ตาย โอ้
One of us is down. We can't give up. One neutralized here. We must have got
ไม่ตาย คือแบบ โอ้โห อยู่กันสิบ อืม เสียดาย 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 ต้องเอาใหม่ครับ คือตอนนี้เฟลมาก เดี๋ยวเราจะลอง ตอนนี้คือเขา เขา เขาอยู่กันตรงกลางนะครับ เนี่ย เขาอยู่กันตรงกลาง ซึ่งผมอาจจะต้องลองไปทางโยกไปทาง เอ่อ ขวาของแมปนะครับผม มาฮะ รอบนี้ต้องเอาให้ได้นะ ต้องเอาให้ได้จริง คือเพื่อตีเสมอเราต้องเอามาให้ได้ก่อนอีกหนึ่งวินครับ
Check on the teammate with the seed and help with the mission. Watch out. A huge sandstorm is incoming.
เวรกรรมแล้ว
There's an enemy here.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
I see an enemy.
Wasn't that neat?
I found an enemy.
โอ้
Enemy sighted. No, let's check out this spot.
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
The seed has been dropped.
โอ้ เพื่อนมันโลแล้ว
Retrieve it now.
โลแล้ว โอ้
Do not underestimate me.
เสียกันมาเยอะมาก เสียกันสามคน แค่คนเดียว อือหือ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย
The seed has been planted. Secure the area.
ยื้อไว้ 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 สวย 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 เออ ไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร แล้วก็โคโค่คันครับ ตูม เยี่ยม คือเกือบเฟลแล้วนะ คือแบบไปตายกันตรงนั้นเยอะมากสามคนนะครับ ผมไม่มีคนแบบว่าชุบคนนึงอะกลางคนนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาดีครับผม ตอนนี้ผมเริ่มเฟดๆแล้ว เป็นฝ่ายบุกเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ถือระเบิดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองบุก A บ้างนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะขอลองสไนส่องหัวเขาก่อนบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
Found the target. Found the target. I just got scanned. Oh, run! I found an enemy.
Magnetic field sensors activated.
เดี๋ยวนะ
Get to the safe zone now.
สวยละตอนนี้ผมสวยละ
Ugh, I'm not done yet. Enemy. I just got scanned.
เฮ้ย
Run!
ผมโดนอะไรอ่ะ โหสไนพอดี อื้อหือ เฟลเลย ระเบิดอยู่ที่ผมนะ อื้อหือ
Target found.
The seed has been dropped.
โอ้โห ระเบิดมาพอดี
Retrieve it now.
ไป ไป ไปสู้กับไอ้ตาแก่ที่มันเป็นสไน ล้วนๆ โอ้โหนัดเดียวคือจอดเลย
There's an enemy here.
เฮ้ยเพื่อนอย่างนี้โดนยิงมั้ยเนี่ย สวยอุ้ยอุ้ยดีดีดีอู้เรียบร้อยตาแก่มันสไนมันเอาเรื่องแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราขึ้นมา ล้วงล้วงล้วง สวย สวยสวย ดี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 งานดีจัด ระวัง โอ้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 ตายนะเนี่ยตาย
Target found. Dim.
สวย mission complete โอ้ ขอบคุณครับผมความผิดผมนะ ผมมันจะไม่ไปยืนบวกเขาแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องนะครับผม ว้าย เกือบแล้วนะฮะเกือบ fail นะครับผม คือพอไปยืนบวกกับตัวตะลุงแก่นี่คือมันเอาเรื่องจัดๆอะคือ damage มันหนักมากตอนนี้เราเป็นฝ่าย defense กลับมานะครับอันนี้แหละเดี๋ยวผมจะ stealth นะครับถ้าสมมติว่ามันบุกได้แค่ A กับ B แบบนี้เดี๋ยวผมจะไป C นะครับเพราะว่ามันคงไม่ไป C อยู่แล้วเพราะว่า C มันมาไม่ได้นะครับมันไม่มีวางระเบิด โอเคเขาไป B นะครับเดี๋ยวเราจะ stealth คนเดียวนะครับเพราะว่ามันตัวละครเราต้อง stealth คนเดียว
Found nine mil rounds here.
เราจะลองนะ ผมหวังว่าเขาจะไม่มา C นะคือผมภาวนาไม่ให้เขามา C นะครับไม่ให้เจอผมเพราะผมอยากจะอ้อมนะ
I see an enemy.
Here, an enemy is approaching. Shh, I found an enemy. Target found.
โอเคเหมือนเขาจะอยู่ตรงนู้นกันหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรัดไปเลยดีกว่านะเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
This way. Let's go.
เอาเว้นเปิดตูไม่ได้
Ugh, I'm down.
อุ้ยเพื่อนเราตายหมดแล้ว
Watch out. A huge sandstorm is incoming.
สวยแล้ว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 เราช้ามากเราช้ามาก แต่ไม่เป็นไรเราอาจจะได้ใช้โลนวูฟ วิ ชิบละชิบละ ผมอาจจะต้องรอเพื่อนเราตาย อีกทีนึง
You guys are not doing so well. Gotta watch out.
One neutralized here. We must kill them all.
The seed has been planted. Go and defuse it.
Found one of them. Take a break. I guess this is goodbye.
What happened?
So long.
One enemy juggernaut detected. Find and destroy it.
เฮ้ยเฮ้ย Juggernaut มาราวนี้เลยเหรอ
Uh-oh.
โอ้โห คือโคตรไว
Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
แปลว่าเขาทุ่มเทหมดหน้าตักนะครับ เพราะว่าเขาแพ้ไม่ได้นะ โอ้โห อุ้ย คือเขาแบบพุ่มสุดหน้าตักเลยนะ อื้อหือ โอ้โห ยอมใจเลยอ่ะ คือแบบเอาแบบสุดเลยอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์ stealth ได้ อื้อหือ มา เราเอาเอา Juggernaut คืนเขามั่งนะครับผมรอบนี้ ต้องเอาคืนละ ผมห้าคิวมานานแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาคืนบ้าง
This is your last chance. No mistakes.
Time to change clothes.
One juggernaut in the team. Provide cover. We've got no juggernaut.
เฮ้ย ผมโดน นัดเดียวแตกเลยเหรอ
Focus on the mission.
อุ่นแล้วตัวแม่งไม่ไม่นี่
There's an enemy here.
Downed enemy here. Target is down.
มามามาเพื่อนมาช่วยโอ้โห
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
ผมโดนไอ้ตะแก่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันโดนจากจุดไหนนะครับ แต่ว่าหัวทีเดียวคือหัวแดนเลยอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
Your vitals are getting worse. Use a recovery item now.
Let's go here.
เฮ้ย เฮ้ย
One enemy juggernaut detected. Find and destroy it.
Do you mind?
ตอนนี้เขาเหลือแค่สองคนนะฮะ
Here's an enemy juggernaut.
I just got scanned. For sure.
เวรกรรม
Oh, run! I see an enemy. You're no match against me. I'm shot.
อุ้ย โอ้โ หโอ้โห
I need help.
จังกันนอนมาอีกแล้ว คือต้องแบบคูลดาวไปอ่ะ แบบ โอ้โห ชุดมันคือแบบเหลือร้ายอะ ชุดมันแบบ
Good job taking down the enemy juggernaut.
Out.
โกงมาก ต้องทำดาวอย่างเดียวนะครับผม คือชุดมันแบบเกินอ่ะ ชุดแม่งคือ โอ้โห แรงมากอะ ไม่ใช่สไนยิงเข้าหัว
I found an enemy.
เฮ้ย สวย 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 เหลือคนเดียว เหลือเป็นยักษ์แล้ว เฮ้ย โอ้โห มาครับ หนึ่งหนึ่งครับ จังหวะนี้
No!
โอ้ mission fail ไม่ เออ เรียบร้อยอ่าจบไปนะผมแพ้เฉยเลยนะผม โอ้โห ผมเล่น Juggernaut อะแต่ผมโดน snipe แบบไปอย่างเดียวคือหายอะ คือแบบ อือหือ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับถ้าเกิด
Come back to H Q pronto.
ใครที่ชื่นชอบนะครับ
We need a plan B.
ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ ให้ช่องเกอะกรังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ